สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยจะสามฮานอยแยกนอยแยกรอบจะนอยรอบปกติจะมีนอยพิเศษนอยปกติตามด้วยนอย vip จ้าแนวทางวันอังคารวันที่สิบเจ็ดเดือนหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ พ้นเมื่อวานจะวันที่สิบหกวันจันทร์สำหรับสามฮานอยจ้า น้อยรอบพิเศษให้เลขเด่นสี่กับห้า ผลน้อยรอบพิเศษจ้า หนึ่งเจ็ดแปดล่างสี่หนึ่งเลขต่ำของเฮามีเลขสูงเนาะจับเลขสูงมาเลขต่ำจะสี่หนึ่งเข้าเด่นสี่จ้า เด่นสี่รูสี่มาสำหรับ วี พี เอ่อสำหรับรอบพิเศษสองตัวล่างจับคู่สูงมาเลขต่ำโอ้โห สำหรับน้อยรอบปกติจะสามกับเก้าผลจะสี่ห้าหกโอ้โหเรียงมาเลย สี่ห้าหกล่างหกเก้าหกบนหกล่างกันเลยทีเดียวเนาะรอบปกติบนก็มาซะเรียงเลยเนาะจ้ะสำหรับหกเก้าก็จับคู่พลาดไปอีกจ้ะสำหรับเก้าของเฮานี่ถือว่า ไปบ่ถึงหกเก้าเนาะ สามคือจับสามหกแต่เก้าหกบ่ได้จับจะมาเด่นเก้าจ้ะเด่นเก้าเก้ามาจ้ะสำหรับรอบ ปกติสองตัวล่างจ้าอือหือ น้อยรอบ vip รอบสุดท้ายจะศูนย์กับห้าพ้นจะศูนย์ สอง ห้าหลังหนึ่งเก้าจ้า สำหรับสองห้ากับไปบ่ถึงอีกเนาะมีห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งมาห้าสอง สองห้าจ้าสำหรับ vip บนนี่ถือว่าครบสามตัวบนอยู่เนาะศูนย์นี่มาอยู่หลักร้อยนะจ้ะโอ้โห ห้าศูนย์สองจ้าสามตัวบนรอบ vip เนาะสำหรับสองหาจับคู่พลาดไปอีกจะหาเจ็ดหาแปดหาเก้าหาหนึ่งหาศูนย์มาหาสอง เขาเด่นหายรุ่นหาจะสำหรับ vip โอ้โหมาสายเมื่อยอย่างเดียวเลยเนาะสายเมื่อยของเฮาสายวิ่งสายรุ่นของเฮาแต่สายหยิบจับ ไปวิ่งแต่ละน้อยแต่ละรอบนี่ถือว่าปังเนาะสามน้อยเต็มๆเลยเนาะจะให้สาม ให้สามน้อยเด่นมาครบทุกน้อยเลย แต่จับคู่พลาดไปเบิดทุกน้อยเลยเนาะอือฮานอยส่วนนี้รู้สึกว่าสีหนังเหนียวอยู่นิดหนึ่งเจาะเจาะบ่เข้าเนาะจ้ะ สำหรับวันที่สิบหกตามรุ่นกันต่อจ้าวันที่สิบเจ็ดเนาะบ่แม่นวันที่สิบหก เอาก่อนสิไปรับชมแนวทางจะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจอยลงให้เนาะ น้อยพิเศษมื้อนี้เด่นสองกับห้า สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ รอบปกติหนึ่งกับห้า หาชนจ้ะ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก สำหรับหา เจ็ด แปด ห้าเก้า ห้าศูนย์หรือว่าห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง รอบสุดท้าย vip จะเจ็ดกับ สาม เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสอง สามห้า สามหก สามแปด สามเก้าจ้ะ สำหรับโต๊ะเน้นจ้า ฮานอยรอบ vip สามเน้นสามห้ากับสามหก เจ็ดสี่เจ็ดสาม ห้าเก้าห้าหนึ่ง รอบรอบปกติไอ้เจ้ามักหาศูนย์อยู่เด้ ฮะห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ห้าเก้าห้าศูนย์ สองสี่สองห้าจ้ะสำหรับตัวเน้นแต่ละน้อยแต่ละรอบจ้ะ เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางฮานอยสามฮานอยจ้ะแนวทางวันที่สิบเจ็ดจ้ะสำหรับแนวทางของเรามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ะหามื้อนี้คอยมาตัวเน้นตัวจอละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้ะเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งได้เนาะจะมีตัวมักตัวชอบจังตามเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า